มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน โค้ชเวียดนามประกาศกร้าว เตรียมแท็กติกชิงทองซีเกมส์ครับ บอลซีเกมส์ 2021 ดูเดือดกันทั้งสองคู่ ทั้งคู่ระหว่างทีมชาติไทยอินโดนีเซีย และเวียดนามมาเลเซีย เนื่องจากทั้งคู่ต้องมีการต่อเวลาพิเศษถึงจะเฟ้นหาผู้ชนะได้ แต่ก็มีช็อตสุดเดือดเกิดขึ้นทั้งแมตช์การแข่งขัน โดยเฉพาะทีมชาติไทย ที่กรรมการได้แจกใบแดงถึง 4 ใบ ซึ่งเป็นผู้เล่นทีมชาติไทย 1 คน และทางอินโดนีเซีย 3 คน โค้ชเวียดนามประกาศกร้าวเตรียมแท็กติกชิงทองซีเกมส์ ฟุตบอลซีเกมส์หลังจากนั้น แฟนบอลอินโดนีเซียบางส่วนได้เข้าไปรุมกด report อินสตาแกรมของ 2 นักเตะไทย อย่างโจนาธานเข็มดี และวิลเลียมไวเดอร์เชอร์ จนไม่สามารถใช้งานได้ครับ ล่าสุดแฟนบอลอินโดยังไม่จบไม่สิ้น บุกไปที่อินสตาแกรมของเจ้ายิ้ม วรชิต กนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ กองกลางทีมชาติไทย พร้อมแสดงความคิดเห็นคล้ายกับจะข่มขู่ว่า บัญชีอินสตาแกรมของโจนาธานเข็มดี เพื่อนของคุณหายไป ตอนนี้ถึงตาคุณแล้ว ขณะเดียวกันคู่แข่งคนสำคัญ อย่างทีมชาติเวียดนามที่จะชิงเหรียญทองฟุตบอลซีเกมส์กันในวันอาทิตย์นี้ ด้านปาร์คฮังซอ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติเวียดนาม ที่ทีมเพิ่งชนะมาเลเซียจนเข้าชิง ได้กล่าวชื่นชมลูกทีมและแฟนบอลที่มีส่วนสำคัญในการส่งให้เวียดนามก้าวมาถึงรอบชิงชนะเลิศ พร้อมประกาศว่าจะเตรียมแท็กติกที่ดีที่สุดในการเจอกับทีมชาติไทยครับ โค้ชเวียดนามระบุว่าไม่ใช่แค่เกมที่ชนะมาเลเซีย แต่ทุกเกมมีความท้าทาย มีความกดดันบางอย่างในรอบรองชนะเลิศ และโชคดีที่ทีมสามารถเอาชนะมันได้ แน่นอนว่ายังมีข้อบกพร่องมากมาย แต่นี่เป็นโอกาสสำหรับทีมในการปรับปรุง โดยรวมแล้วผู้เล่นของตนทำดีที่สุดแล้ว ในฐานะกุนซือ ตนต้องขอขอบคุณพวกเขาและแฟนบอลที่ให้การสนับสนุนเรา ตอนนี้เราต้องโฟกัสไปที่การเจอกับทีมชาติไทยในนัดชิงชนะเลิศ ผมได้ดูวิดีโอและศึกษาพวกเขามามากมาย และผมจะเริ่มทำงานอย่างละเอียดร่วมกับทีมงานในการค้นหาแท็กติกที่ดีที่สุด เพื่อเตรียมรับมือในการเจอกับทีมชาติไทยในนัดชิงชนะเลิศ ปาร์คฮังซอประกาศกร้าว อย่างไรก็ตามบอลไทย ผลการแข่งขันดังกล่าว ทีมชาติไทยได้ไปชิงชนะเลิศกับเจ้าภาพเวียดนาม ที่เอาชนะมาเลเซียแบบหืดจับเช่นกัน ในวันที่ 22 พฤษภาคม 65 เวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ